สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator สอง ทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะ ผมมีรถเอ่อ Scania นะครับ หนึ่งหนึ่งสาม คันนี้นะครับ เป็นสายจอดโชว์นะฮะ ก็สวยมากเลยนะครับ ก็ อืม แบบใส่ล้อแต่งเข้าไปแล้ว อื้อหือ ถูกใจมากนะฮะ โอ้แต่งแบบโครเมียมนะฮะ โครเมียมล้อก็โครเมียมนะฮะ ถังน้ำมันโครเมียมนะครับ น็อต น็อตก็โครมนะครับ โครเมียม ปัง โอ้ สวยนะครับสวยมากรถคันนี้นะครับ ก็เป็นแบบสไตล์บราซิลนะฮะ ก็ใส่พวงมาลัยแต่งมาด้วยนะครับ แต่ประตูมีอาการบั๊กนิดนึง <laughs> โอเค อาจจะมีอาการบั๊กนิดนึงนะครับ มันเป็นแบบเออรถเขาแบบทำมาดีๆนะครับ แต่อันนี้เปิดฝา อ๋อ เปิดประตูแล้วครับ เออ เท่ดีนะครับ แปลกดีแหวกแนวดี ผมก็เลยแบบ เออ เอาคันนี้แหละนะครับ ตัดสินใจแล้วคันนี้แหละนะฮะ ในวันนี้นะครับก็สอนลงนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ลงนะครับ ในวันนี้เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็สวยนะฮะ โหลดเตี้ยนะครับ โอเคนะครับ ก็วิธีดาวน์โหลดและลงนะครับ ก็ทำตามผมเลยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ เอาละครับวิธีดาวน์โหลดนะครับคุณผู้ชมนะครับผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับใต้ description นะครับผม ก็ กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะฮะกดอีกทีหนึ่งครับทีนี้รอสักครู่นะฮะขนาดไฟล์หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเมกะบิตนะครับทำไมมันช้าเนี่ย ถ้ามีอะไรเด้งขึ้นมาก็ปิดออกไปนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เฮ้ยทำไมมันช้าจังปกติมันไม่ช้านะ กดใหม่นี่ โอเคขึ้นละต้องกด refresh ทีหนึ่งกด เอฟ ห้า ทีหนึ่งอันนี้เป็น dot zip นะฮะคุณผู้ชม เราอาจจะได้ใช้ไฟล์ที่อยู่ข้างในนะรอสักครู่ครับรอสักครู่ โอเคนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ show in folder ครับทีนี้ปิดเบราว์เซอร์ออกไปนะครับก็ผมขอเปิดดูไฟล์ข้างในนิดนึงโอ้โหทำไมซ้อนกันอย่างนี้ใช้สองไฟล์นะครับที่อยู่ข้างในนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปประมาณ เออหลายชั้นเลย อ่ะทีนี้เปิดโฟลเดอร์ mod ขึ้นมาครับ Document ครับแล้วก็ Euro Truck Simulator สอง ไปตรง mod ครับแล้วก็เปิดไฟล์บีบอัดที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเข้าไปอีกเข้าไปอีก ใช้นี่ เอส ซี เอส สองตัวนี้ โอเครอสักครู่เรียบร้อยนะฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยครับ ทีนี้ให้คุณผู้ชมเลือกโปรไฟล์มาโปรไฟล์หนึ่งนะครับที่ ว่างๆอยู่นะครับไม่ได้ใช้รถอะไรเยอะแยะนะฮะ ทีนี้ไปตรง Mod Manager ฮะสองไฟล์นี้เลยนะครับ SCANIA หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแบบ พิเศษหน่อยนะฮะโอเค แล้วก็ผมใส่มอดล้อแต่งเข้าไปด้วยนะ ลองดูครับ เข้าเกมครับผมอ่ะทีนี้ไปตรง Truck Dealer ฮะ ไปตรง Mod Dealer ครับผมขึ้นมาละนะครับเอ่อ SCANIA หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ อ่า Top Line เป็น Top Line หรือเปล่า เป็นหัวแต่งนะฮะหัวแต่ง เท่มากมีเอเลี่ยนด้วยฮะมีเพื่อนมีเพื่อนผมด้วย <laughs> โอเค ลองแต่งดูครับ เออ เอาแบบล้อลอยนิดหนึ่งนะฮะชอบล้อลอยนะครับเครื่องยนต์ สามหกศูนย์นะครับแล้วก็ถึง หกสองห้าหรือเปล่า น่าจะหกสองห้านะ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เกียร์นะฮะ ดูยากนิดหนึ่งตัวหนังสือมันซ้อนสิบสอง มีสิบสองถึงสิบแปดนะครับตัวนี้สิบแปดอันนี้สิบแปด สิบสาม แปด สิบสอง สิบสาม ใช้เดิมนะฮะ ภายในนี่แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้สวยมากเลย ว้าว ทีนี้ไปดูสีครับมี custom metallic แล้วก็ custom cool ธรรมดานะฮะ เป็นสีแบบธรรมดาธรรมดา ผมเอาสีเขียวแล้วกันวันนี้ แล้วก็ มาดู part ครับ ในการแต่งนะฮะ ใส่เข้าไปอันนี้ไม่อันนี้น่าจะเป็นเสาอากาศเดียวพึ่ง โอเคนี่ฝาโปร่งนะฮะ ชึบ ชึบ ชึบแต่งข้างล่างตรงนี้ก่อน โอเค สวย โอ้ มีไฟสีฟ้าด้วยนะ ไม่ธรรมดา ใครจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมเป็นอ่าสายโชว์นะฮะ สายโชว์ก็ ยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็อ่า กิวนะครับ กิวหรืออะไรเนี่ย สักอย่างนี่แหละ ด้านหน้าตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรครับ น่าจะเป็นไฟนะ สติ๊กเกอร์นะครับผม ฟิล์มครับผม ใส่ฟิล์มหน่อยก็ดีนะ หล่อนะฮะ หล่อมาก สติ๊กเกอร์มีอันเดียว อืม ประตูครับผม เอ้า ไม่ใส่ประตูไม่ได้ จะบอกแล้วว่าไม่มีประตูให้ คนขับ กระจก มีกระจกแต่ไม่มีประตูนี่คืออะไร อันนี้สกิน ประตูอยู่ไหน ประตูโอมาละ นึกว่าไม่มีประตูนะฮะ เปิดประตูครับผม เอากระจกออกครับ มันดูยังไงไม่รู้ <laughs> เออ อ่ะ ตรงนี้ อันนี้ใส่ไปแล้ว ฟิล์มใส่ไปแล้ว ข้างบนตรงนี้มาก แตรครับผม สองข้าง ปรับอากาศ หมดหรือยังเอ่ย อันนี้กระจกนะ โอเค ใส่กระจกเพื่อความสวยก็ได้ <laughs> เวลาไม่ใส่มันดูยังไงไม่รู้นะ อืม แบบนี้ก็สวยนะ อันนี้ลองใส่ดูนะครับคุณผู้ชม ว่าเอาเป็นคาดคาดเหลืองแบบนี้ก็สวยเหมือนกัน อันนี้ปิด โอเค ใส่ตรงนั้นละกัน อืม ตรงนี้ติ๊กไปแล้ว ข้างบนบ้างครับ มันสูงไปไม่สวย แบบเตี้ยๆแล้วกันเนาะ สติ๊กเกอร์ครับผม พวงมาลัยอยู่ข้างล่าง จะมีอาการวักหรือเปล่าเนี่ยคันนี้เนี่ย ท่อฮะ ว้าว ถังน้ำมันครับผม ขอเป็นแบบเหลี่ยมครับผม นี่คืออะไร ถังลมเบรกเหรอ อืม น่าจะหมดแล้วนะ หมดละ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ล่ะ อ๋อ มีตรงนี้นิดนึง อ่ะ มาดูภายในสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแต่งล้อเนาะ พวงมาลัย ว้าว ว้าว พวงมาลัยซิ่ง ใครจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ใครจะใส่พวงมาลัยซิ่งก็ได้นะฮะ ไม่เท่ดีว่ะ พวงมาลัยเล็กครับ เท่ดี อันนี้คืออะไร ตุ๊กตา สติ๊กเกอร์ ไม่ติด เอ้า ไปอยู่อะไรตรงนั้นนะ ไม่เห็นมีอะไร อ๋อ สติ๊กเกอร์ครับผม ดี วี ดี Play มี ดี วี ดี Play ด้วยฮะ อุ้ยลำโพงครับ อุ้ยไพโอเนีย ว้าว โว้ว อันนี้ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่กว่านะ ใส่นี้แล้วกันนะครับ มันอาจจะดังกว่าเดิมก็ได้ <laughs> เฮ้ย หมดหรือยังเนี่ย โอเค ประมาณนี้เลย สวยๆเลย โอเค มอดล้อเดี๋ยวผมใส่อาจจะใส่เป็นล้อสปอร์ตนะครับ อาจจะใส่เป็นล้อสปอร์ตหรือใส่เป็นล้อแบบแบบเนี้ยล้อกระทะนะฮะ เดี๋ยวดูความสวยก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงล้อตรงนี้ผมจะทำเป็น timelapse ให้แล้วกันนะครับเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวแต่งล้อแปด แต่งล้อก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ล้อเนี่ยผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มีอยู่สี่แบบนะครับ ไปเลือกดูนะครับ ชอบล้อแบบไหนนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นล้อสปอร์ตเนาะ จะเป็นรูปอ่ารถรูปเป็นล้อสปอร์ตนะฮะ ปกคลิปเป็นล้อสปอร์ตนะครับ ถ้าใครอยากได้ล้อสปอร์ตก็นะครับ ล้อสปอร์ตก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกล้อแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ คุณผู้ชมผมได้แต่งล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองซื้อกันเลยนะครับ ซื้อดูนะครับ มันจะได้หรือเปล่า จะติดบั๊กหรือเปล่า <laughs> ลองดูซื้อไปเออใช้ได้นะ มาแล้วเสียงเครื่องยนต์สวยเลย กระจก อ่า เหมือนจะติดบั๊กนะครับ อ่า เออ สวยสวยสวย ลองเปิดไฟหน่อย ว้าว โอ้ ยังสวยเลยอะเอาล้อขึ้นหน่อย โอ้ ช่างเหมาะกับล้อซิ่งมาก รถซิ่ง รถซิ่งนี่เหมาะกับล้อซิ่งมากครับผม อ่า กดตัว โอ นี่ไม่มีผลนะ แล้วก็ ปัดน้ำฝนละ โอเคใช้งานได้ มีระดับเดียวแล้วก็แตร แตรไม่ติด เสียงประมาณนี้เลยคุณผู้ชม อืม ผมอยากลองอีก อีกแบบหนึ่งอะ เครื่องเดิมๆที่มันติดมา จำร้านไม่ได้อีก เครื่องเดิมๆ อยากลองเครื่องเดิมๆ เครื่องเดิมๆที่มันติดกับรถมาน่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตัวแรกเลย ทำไมช็อปอยู่ไกลจัง เครื่องเดิมๆ ลองดู ใส่เครื่องเดิมดูสิ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ ลองดูครับ หรืออาจจะไม่มีเสียงก็ได้ จริงด้วยไม่มีเสียงอะ โอเค ก็ใช้เครื่องที่ผมใส่แล้วกันนะครับ ก็ เนาะ ใส่เครื่องนี้ นะครับ ถ้าใส่เครื่องเดิมจะไม่มีเสียงเนาะ เนี่ย ไม่มีเสียง ใส่เครื่องนี้เข้าไป ถ้าเสียงมันไม่ไม่สะใจก็ใส่มอดเสียงเข้าไปนะครับ แต่ว่ามอดเสียงไม่รู้มันทำงานหรือเปล่า ถ้ารถ รถมันแบบมีเสียงมาแล้วน่ะ บางครั้งมันมันไม่ทำงานนะ โอเคลอง เนี่ยใส่มอดเดิม ไอ้มอด เสียงที่ผมใส่นะครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รถคันนี้อาจจะอาจจะมีบั๊กนิดนึงนะครับ เพราะว่าเงายางครับ ดูจากเงานะครับ เงาตรงนี้ติดบั๊กนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ก็ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับมอสครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ